Aoffyberry นะครับ จริงๆก็ไม่ได้รีวิวอะไรมานานพอสมควรแล้ว แต่ว่าเช้านี้ตื่นมาแล้วแบบ เฮ้ย หน้าใสขึ้นในระดับหนึ่งอ่ะ ก็เลย คือเดี๋ยวคนหน้าใสกว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่แค่แค่นี้มึงใสเหรอ <laughs> คือปกติมันจะเป็นตุ่มไง แบบตุ่มแบบ บางทีแพ้อะไรมันก็จะเป็นตุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เช้านี้มา มันก็ใสใสขึ้น เนาะ ใสปะ คือนี่ใสแล้ว อ่ามันก็ใสขึ้นนิดนึง เราก็เลยหาสาเหตุว่าไม่มันเป็นเพราะอะไรถึงถึง ถึงใสก็ไปดูว่า ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้มันก็มีครีมตัวหนึ่ง ที่ เพิ่งได้มาคือตัวนี้ Clinique DDML+ นะ มันเพิ่งมันเพิ่งออกมาใหม่ แล้วก็ เขาบอกว่ามันดีมากเลยว่า จริงๆ ครีม Clinique ทุกตัวเนี่ย มันไม่แพ้ เพราะว่าเวลาเขาทดสอบนะ เขาเอาเคสมา เจ็ดพันสองร้อย เคส แล้วก็มาดูมามาใช้ครีมตัวที่เขาทด ทดที่เขาเปิดมาใหม่ แล้วก็ ถ้าหนึ่งใน เจ็ดพันสองร้อย คน เกิดอาการแพ้ เขาก็ลบสูตรทิ้งแล้วก็ทำใหม่ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าคุณคงไม่เป็นหนึ่งใน เจ็ดพันสองร้อย คนแน่นอน มันดียังไงจริงๆแล้วทาแล้วมันชุ่มชื้นเหมาะสำหรับคนที่ คือไปเที่ยวอะไรมาดึกๆนะ แล้วทานี้ไปนะ เช้ามามันก็มันใสขึ้นนะครับ ก็จริงเมื่อคืนก็นอนดึกมาก แต่ตื่นเช้ามาก็เฮ้ยมันโอเคขึ้น เพราะว่า มันสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ คนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าคนที่แบบ ผิวแห้ง หรือว่าผิวมันทีโซนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ดู ตื่นมาก็จะได้หน้าใส เออ อีกอย่างหนึ่งครีม Clinique มันไม่ไม่มีน้ำหอมนะครับ ก็ไม่ต้องหวังว่าทาแล้วมันจะ มีกลิ่นหอมอะไร ครีมที่ดีเนี่ย หนึ่งมันไม่มีต้องไม่มีกลิ่น สอง ต้องเป็นสีธรรมชาตินะครับ ก็ลองฝากดูใครที่ สนใจครีมที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ ขวดใหญ่มากเลยอันนี้มัน หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เออ ลองไป ใช้ดูนะครับ ก็อาจจะได้หน้าใสๆขึ้น ไปละ